อรุณสวัสดิ์เช้าวันใหม่ เช้าวันนี้ บรรยากาศดีสว่างไสวณท้องทุ่งวัดโป่งชัยแจ้ห่มลำปางดวงอาทิตย์ส่อแสงขึ้นมาแล้วมีหมอกลงบางๆ น้ำค้างตกระยิบระยับบนยอดหญ้า ดูแล้วสดใสงามตาพาสุขใจ เข้ามาในวัดแล้ว มีน้องแมวน้องไก่รอรับหลวงปู่อยู่ในวัด เดี๋ยววันนี้จะพาน้องเหมียวไปพบหมอทำหมันสองเหมียวนะบรรยากาศเงียบเหงา บิณฑบาตกลับมาแล้ว มีเหมียวไกลๆหลวงปู่บิณฑบาตมาแล้ว <laughs> ก็เดี๋ยวเข้าไปชมข้างในกันนะดูน้องเหมียวข้างในกันนะก็ไก่รอหลวงปู่กันเด้อลูกเด้ออาหารก็ไม่พอกินละน้องเหมียวมีอาหารกินแต่ไก่ไม่มีกินต้องซื้ออาหารมาหลวงปู่ก็ต้องซื้อเหมือนกันปู่ก็ต้องซื้อเหมือนกันก็ไก่รอเดี๋ยวลูกเด้อรอเดี๋ยวนะก็ไก่ก็ไก่มอเหมียวมอเหมียวมอเหมียวมี FC ส่งอาหารมาให้กินเนาะแต่ก็ไก่ต้องซื้อเดี๋ยวปู่ซื้อมาแล้วลูกเด้อเข้ามาในบ้านน้องเหมียวแล้วน้องเหมียวอยู่ทางไหนกันน้องเหมียวอยู่ทางไหนกันเหมียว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 อยู่นี่หนาวไหมลูกหนาวเนาะอากาศยังหนาวอยู่นะอากาศหนาวหนาวหนาวบุญช่อผักกาช่อผักกาส้มขาวส้มขาวใหญ่ทองอ่อนสีสีลูกสี่แพนด้าเทาขาวใหญ่หลวงปู่เอาอาหารเม็ดรอไว้ให้กินตรงนี้กันโอ้นี่สามสหายสามสาวว้านวรัตน์จินตลาทองเล็กรุ่นใหญ่รุ่นใหญ่อยู่ด้วยกันสบายใจเขารักกันดีนะน้องปุยฝ้าย <laughs> กับมีน้องอะไรนะน้ำเพชรรอหลวงปู่เดี๋ยวลูกน้องปู่หิวข้าวสินะหลวงปู่ไม่ได้ให้กินข้าวตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเนาะอดอาหารเพื่อไปพบหมอลูกนะไปพบหมอกันนะเดี๋ยวหลวงปู่จะพาน้องเหมียวไปหาหมอลูกนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะลูกนะรอเวลาก่อนดูเพื่อนๆข้างนอกก่อนดูเพื่อนๆข้างนอกกันก่อนดูเพื่อนๆข้างนอกกันก่อนอยู่ทางไหนกันหมดเหมียวเหมียวกินอาหารเม็ดหลวงปู่ให้ไว้แล้วเหมียวไม่มีปัญหาอะไรกินอาหารจาก FC ส่งมาให้ได้นะ มีอาหารกินช่วงนี้ยังมีขอเพียงพอแต่ถ้าหมดก็ค่อยซื้อมาเพิ่มเติมนะวันนี้คงทำไม่ทันแล้วเนาะเดี๋ยวปู่ไปพาน้องๆเพื่อนๆไปส้มน้อง ปุยฝ้ายกับน้องน้ำหนึ่งน้ำเพชรไปหาหมอกันเนาะ พวกเราอยู่ในบ้านเรื่องเด้อกินหายไม่เรื่องเด้อเดี๋ยวกูก็กลับมาละเนาะ เด็กๆก็นอนหลับกันอยู่ก็มี <laughs> นี่น้องส้มขาวใหญ่กับทำดำหางกวัก น้องแม่สามสีนวล สามสีนวลนู้น ทางนั้นน้องอะไรลูก ดำๆเหมือนกันมีดำๆที่ เหมือนกันที่ข้างนอกก็มีน้อง บุญสมกับ เพชรดำน้อยไม่รู้ใครไม่ได้ดูใกล้ๆกันนะ ข้างบนโน้นทาเล็กอยู่ข้างบนโน้น ทาเล็กอยู่ข้างบน ตอนนี้ นี่อันนั้นน้องบุญสมอันนี้น้องเพชรดำน้อยอยู่นี่กินอาหารอยู่นี่ เพชรดำน้อยกินอาหารอยู่นี่ ข้างบนนู้นก็มีน้องอะไรแม่อะไร แม่ดำหนวด ดำหนวดเดี๋ยวรอโอกาสหน้าน้องเด้อคิวนี้ยังไม่ถึงหนูนะเนาะ คิวได้น้องน้ำเพชร กับน้องปุยฝ้ายไปก่อนนะ คราวนี้ทำแล้ว น้องขาวเทากับดำสนิททำแล้วยังไม่ได้ออกมาเดินเล่นเนาะ เดี๋ยววันนี้ทั้งปูกลับมาพาเดินเล่นเด้อ เนาะ กินอาหารเก่งแล้วนะให้ไว้กินหมดทุกครั้งเลย กินหมดถ้วยเลยอ้วนละอ้วนละอ้วนละ เด็กๆก็ทำมันมาแล้วก็จะกินอาหารเก่ง น้องสีสี สีสี นาส้มอยู่บนนั้นยังไม่ลงมานะ เขาอยู่กับแม่กับแม่เขาอยู่ตรงนี้ เด็กๆอยู่ตรงนี้กันครับ หลวงปู่ขอยุติ คลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะเดี๋ยวจะได้ เตรียมอาหารให้น้องให้น้องเหมียวแล้วก็ พาน้อง แยกใส่กรงเล็กเดี๋ยวเตรียมตัวไปหาหมอ ตอนนี้ก็ใกล้เวลาแล้วแหละนะเดี๋ยวจะได้ ทันเวลาหมอเขาต้องไป แต่เช้าคิวแรก ให้ไว้แล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นไปรับกลับ ขออนุโมทนาสาธุกับทุกคนทุกท่านที่ได้รับชม รับทราบเรื่องราวมีความรักความเมตตาต่อน้องน้องเหมียว และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ช่วงนี้ก็ อากาศยังหนาวอยู่เนาะยังหนาวอยู่ หนาวอยู่ก็ยังเป็นหวัดเป็นไอเป็นน้ำมูกไหล สุขภาพก็ เป็นไปตามสังขาร ตามสังขาร ช่วงนี้ก็ การเป็นอยู่ของเกษตรกร ของชุมชนชาวบ้านก็ ส่วนมากจะเป็นรายจ่ายมากกว่าเนาะรายรับไม่ค่อยได้เท่าไหร่ เป็นช่วง ลงทุนใหม่การเกษตร ทุกๆ ชุมชนฤดูนี้นะ ตั้งแต่ฤดูนี้ไปจนถึงนู้นน่ะ เมษาก็ช่วงแห้งหน้าแล้ง หน้าแล้งทุกอย่างก็จะ <coughs> ไม่มีรายได้อะไรเข้ามาเนาะ ต้องรอจนกว่าจะหน้าฝนนู้นนะครับ การเป็นอยู่ก็พอประทังชีวิตไปกัน ประคองชีวิตไปกันเนาะ คือเกษตรกรก็มีเป็นหนี้เป็นสิน ธ.ก.ส. ที่กู้ยืมเงินมาเพื่อลงทุนทำการเกษตร แต่แล้วก็ขายไปก็คืนทุน คืนทุน <laughs> แต่กำไรก็เหลือน้อยพอที่จะมีกิน มีใช้ในช่วงที่รอฤดูกาลใหม่นะ การเป็นอยู่ก็เลย <coughs> ฝืดเคืองไปนิดหนึ่ง <laughs> ทั้งพระทั้งโยมเหมือนกันหมดนะ บิณฑบาตก็ไม่มีใครใส่ <laughs> ซื้อมาตลอด ซื้อมาขบฉันตลอดนะ ไม่เหมือนกับวัดที่เขาอยู่ในชุมชนจะมีญาติธรรมไปถวายภัตตาหาร เดินมายังหน้าตลาดหน้าชุมชนก็มีคนใส่บาตร แต่ของหลวงปู่นี่อยู่ไกล อยู่ไกลนะ ซื้อมาตลอดนะ ถ้าวันไหนไม่มีปัจจัยติดกระเป๋านี่ อดเลยนะ อดไม่มีอะไรกินอะ ข้าวสารก็ต้องหุง กับข้าวก็ต้องซื้ออาหารมาปรุงมาทำเอง ประกอบเอง แต่ถ้าถึงคราวที่อายุมากขึ้น สังขารโรยรา เดินไม่ไหวก็คงจะไม่มีกิน <laughs> ไม่มีฉัน ตัวเอง ถ้าลำพังตัวเองก็ไม่เป็นไร ยอมเสียสละ ยอมอด ยอมเพื่อชีวิตได้ แต่น้องเหมียวที่อยู่ที่นี่ก็ต้องดูแลเขานะ ก็ไม่รู้อนาคตจะเป็นยังไง อันนี้จะเตรียมไว้ก่อนเนาะ ตอนนี้ก็ถ้ามีปัจจัยเพียงพอก็เราไม่จำเป็นต้องออกบิณฑบาตก็ได้นะ ซื้อมาตุนมาเตรียมไว้ก่อนได้ แต่ทุกวันนี้มันต้องไปทุกวัน เพราะว่าเราไม่มีญาติธรรมมาทำบุญมาถวายอะไรนะครับ ก็นะ เป็นไปตามนั้นแหละเนาะ ก็ขออนุโมทนาสาธุ เดี๋ยวปู่ขอยุติคลิปนี้ไว้ที่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวขออนุโมทนากับทุกท่าน ขอให้โชคดีมีความสุขทั่วกันทุกคนทุกท่าน สาธุ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง เจ้า